จากอดีตเด็กที่มีฐานะยากจน เขาก็เริ่มฝึกหัดมวยไทย แล้วขึ้นชกครั้งแรกเมื่อตอนอายุ 8 ขวบ เป็นฝ่ายพ่ายแพ้คู่ชก ได้ค่าตัว 20 บาท ยอดแสนไกลแฟร์เทค ในช่วงแรกเขาได้เดินทางจากบ้านเกิดหนองบัวลำพูมาที่โคราช มาฝึกซ้อมที่ค่ายอศรีบัวลอย ใช้ชื่อว่ายอดแสนไกลอศรีบัวลอย และเขาก็ได้พัฒนาฝีมือขึ้นอย่างรวดเร็ว และเพียงแค่วัย 16 ปี ยอดแสนไกลได้คว้าแชมป์ลุมพินีรุ่น 112 ปอนด์ ยอดแสนไกลเป็นมวยไทยที่ออกอาวุธได้หนักหน่วง โดยเฉพาะแข้งซ้าย และต่อมาเขาก็ถูกค่ายใหญ่แห่งเมืองพัทยา คือค่ายแฟร์เทคซื้อเข้าไปอยู่ในสังกัด ได้ปรับเปลี่ยนการชกของเขาโดยเพิ่มหมัดเข้าไป และต่อมายอดแสนไกลก็ดังเป็นพลุแตก เรียกได้ว่าเป็นยอดมวยไทยที่คนรู้จักไปทั่วโลก ยอดแสนไกลสามารถคว้าแชมป์มวยไทยมาแล้วมากมายหลายเส้น ไม่ว่าจะเป็นแชมป์โตโยต้า แชมป์ลุมพินี แชมป์ไทยไฟท์และก็แชมป์โลกมวยไทย สำหรับไฟท์ที่ท่านเห็นก็คือ ไฟท์ที่เขาสามารถเอาชนะน็อกแอนดี้ชาวเวอร์ลงไปได้ หลังจากที่พกความแค้นมา 11 ปี เนื่องจากเมื่อก่อนเขาเคยแพ้คะแนนแอนดี้ชาวเวอร์แบบค้างคาใจ และสำหรับต่อไปนี้ จะเป็นการกลับมาชกอีกครั้งของยอดแสนไกลแฟร์เทคหลังจากที่เขาหยุดไปผ่าตัดหัวเข่า โดยการชกในครั้งนั้นเขาขึ้นชกกับซาอิฟุลลาแฮมบาฮาดอฟนักชกจากรัสเซีย ในรายการคุนหลุนไฟท์ 57 โดยการชกในครั้งนั้นเกิดขึ้นที่เมืองซานย่ามณฑลไหหลำประเทศจีน เมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ ปี 2560 ท้าวกาดำพากย์เป็นภาษาอีสาน สวัสดีครับท่านผู้ชม ต่อไปนี้ขอเชิญท่านพบกับยอดแสนไกลแฟร์เทค เอาสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเนาะครับเนาะ โอ้ยเสียงพิณเสียงแคนม่วนฮึบฮึบมันแล้ว เนี่ยก็คือดนตรีเปิดตัวยอดแสนไกล สำหรับต่อไปนี้นะครับสิขอแนะนำนักชกมุมน้ำเงินเป็นคู่ชกของยอดแสนไกลเดินทางมาจากประเทศรัสเซีย เขามีนามอยู่แล้วว่าซาอิฟูลาแฮมบาฮาดอฟ ที่นี่หันมาทางนักมวยไทยหลังจากที่ได้ห่างหายจากรายการคุณลุนไฟไป1 ปี 8 เดือน เขาได้กลับมาแล้วครับท่านผู้ชม ขอเชิญพบกับยอดแสนไกลแฟเทค ไอ้ยอดเป็นทหารไงเนาะ เอาหลังจากที่ท่านงวดโศกได้แนะนำโตแล้วเถอะเอาต่อไปก็สิทำการชกกันทนตัวสิยากหยัง ในการชกครั้งนี้เนาะห้ามฟันศอกห้ามตีไข่หำกันเนาะเอาซะนั่นละ เอากรรมการต้องแนะนำกติกาก่อนไหมเนาะบ่ได้แท้ เอาต่อไปก็สิตีกันยกแรกท่านแหละ คือสิให้ตียกสองก่อนสันบอก
一年半的时间，等了一年半的一场比赛啊，
เอานี่กำลังถอดมงคลนะครับ
应该说在2017
เราก็ต้องพูดเป็นภาษาไทยนะ
踢拳第一大事件，亚桑克莱复出
เพราะมงคลนี่เป็นของสูง
泰拳超级
พร้อมแล้วไปตีกันทำไมคณะกรรมการว่า
他的衣服写着"I'm back"
เอา
回来了。
ใส่ถุงเถาคนละสีอีกแล้วเอาจุดอ่อนของยอดแสนไกลอยู่ที่เข่านะ
今天的成绩。
เพราะเพิ่งผ่าตัดหัวเข่ามาเอาเตะแล้วเห็นว่าฝรั่งเตะเอาลองเบิ้งแลกเตะขากันเอานั่นเห็นว่าฝรั่งเตะอีกแล้ว
出攻的很紧啊，对，节奏很好。
<laughs> เอา เนี่ย เพิ่งจะพักฟื้นนะเนี่ยเห็นว่าลองเบิ้งตีเอายอดแสนไกลก็เตะขาขึ้นด้วยกันเนี่ย นั่นเห็นว่าฝรั่งเตะ <laughs> เห็นอยู่ร่วมกันนะครับเนาะ
哦，前手在往外顶了。
เอาลองเบิ้งตีกับยาซันใคร คนจีนเอิ้นว่ายาซันเครมันเถอะ
对，
เอามาดูฝรั่งเตะ
角落里
<laughs> เอาย้ำที่รอย
鸡腿
ย้ำที่รอยผ่าตัด
但是亚桑克莱现在似乎不太想出拳
ยอดแสนไกลระวังเนอะมัดนักที่ยอดแสนไกลพวกนี้ว่าตีเขาโคกหูนั่นแหละเอานั่น
啊啊，
เอาลองเบิ่งตีเอานั่นเห็นว่าเตะขาขึ้นนั่นนะ
对方一低扫，
เอา จะมาขาแข็งสู้มวยไทยได้ยังไง
善啊，
แต่ฝรั่งนี่ก็เป็นมวยไทยนะครับเนาะ ซาอิฟูล่านะแฮมบาฮาดอฟนักชกจากรัสเซีย
多人的心里是一个偶像级别的人物啊，
มวยไทยต่อมวยไทยนั่นแหละ
竞技擂台就是这个样子，我们要实打实的
เบิ่งเข้าเบิ่งเผินๆว่ามันมาลัด
打比赛。
กรีโกเรียน เอายอดแสนไกลเนี่ยห่างหายเวทีไปปี8 เดือนนะ
这样的扫腿出现了，
เนี่ย ก็เรียกว่า comeback นี่เห็นบ่จ้วงด้วยมัดไส้กันนะ หวยลองมึงกันตัว เนี่ย เอาพลังถือเตะขาขึ้นนะ เริ่มยังๆแล้ว
扫踢最好的人，
โอ้ย
就像我们
ยอดแสนไกลออกเล็กผุนเนาะเฮ็ดขาไหมเนาะสิมาเตะขาจังได
刚才也讲到亚森克莱
กรรมการกระดกดำเมื่อก็ละห้าขวบแยกทำโมวคน
拉鼻子了，说起扫腿来呢，在亚桑克
ว่าจังไดง่ายนาออก แยกอีกครั้งหนึ่ง
要亚桑克莱
เอาเตะขานั่นลองเบิ้งเตะขาอีกแล้วโอ้โหเอาคือเป็นแรงยังละบัดนี้ เอาแรงยังหรือยังเอาเตะขาขึ้นคือกันแล้วว่า เอา
爱用这个低扫啊，
ขึ้นมาจะเล่นงานเขายอดแสนไกลนะครับเนาะ
你看又是低扫，
ยอดแสนไกลก็เตะหน้าแข้งแล้วเอาหน้าแข้งเข้าใส่
对，
เอา ลองเบิ้งเอาเตะขาตี
平勾也都能打，
นั่น
后手击腹，其实很
เอานั่นจ้วงมัดไส้โอ้โหเอาตีเขาลำโต
的压力渐渐的
ห้วย บอลสีดังหุ้ยอยู่ตีว่างั้น
前1分钟、前2分钟
เอา ระวัง ฝรั่งนี่ก็หมัดหนักนะครับนะสถิติการน็อกนี่ก็โอ้โห ครึ่งต่อครึ่งกันแล้วเอานั่นเห็นว่าเตะขาเอาไถหน้าแท่งเขาหั่นแหล้ว แยกขโมยนะ
比赛刚开始
กรรมการก็ส่งผมดกดำเงางาม
亮，对，
เอานั่นฮุกขวาตัว เอา บนสิถือข้างกระต่ายยุติเอาเตะขาเอาล่องเบิ้ง เตะขายอดสันไก่ คิดผิดคิดใหม่ได้ ว่ายังไงแท่งเขาแท่งเขาแหละ ไว้ คนหนองบัวลำพูเนี่ยมักตีเขาคนนี้
确实是在到后半段的时候，
เอาหมดยกแรกละตี
低扫的效果
คือไว้แท้
很快的出现了。对，
เอาหมดยกแรกนะครับเนาะ
扫踢还是用的
ระหว่างยอดแสนไกลแฟร์เทคนะนักชกจากประเทศไทย
看到了以前的亚
กับซาอิฟูล่าแฮมบาฮาดามนะเว้ย ต้องออกเสียงไอ้คือฝรั่งนี่
中段扫踢
พวนนะโอ้โหเตะเข้าใต้จักรร้อยนะดังโป่งลางกันนะ
这个中扫
เอาว่าจังไดนะ
来其他的技术不行，他拳
เข้ามาเย่าคนแท้พวนนะเห็นไหม
也不错，
ตีเขาแต้หูละยอดแสนไกลเอานั่นเห็นบ่ตบกกหู
扫踢是超级好。
เนี่ยลูกนี้ลูกอันตรายนะ
不是说亚
ของยอดแสนไกลเนี่ยเราฮุกเนี่ย
在几年以前，亚
ฮุกขวาเนี่ย
对阵过我们中国的名将巴特当时亚森克莱在左
เอา เอาโดนตีค้างดังขึ้นกันแล้ววะเอามันน่ะเห็นไหม เรื่องเบื้องตีกับสาวยกไปนะครับเนาะเอาน่ะเห็นบ่มีหอดแมมมาแต่ ว้ายเอารถมาให้เบิ้งพะนะแมมว่า ยกที่สองนะครับเนาะเริ่มขึ้นอย่างเร็วไวฟ้าวฝั่งกันแล้ว หลังจากที่แมมลงฮานไปแล้ว เอาเตะขาตัวยอดแสนไกล เห็นยอดแสนไกลนี่ผ่าตัดหัวเข่านะ ก็จะเตะเข่าอันตัว เตะไปเตะมาขาเจ้าของสิรถ <laughs> เอาลองเบิ้งเอานั่นเห็นว่าตีเขาค้างดัง <laughs> ดังซัวหลดเอากรรมการนับ 5 6 7 8สู้ไหมเอาสู้ได้นะครับเนาะ <laughs> ดังโนโน่นี่เสียเปรียบดิ ลองเบิ่งเสร็จแล้วคนอีสานนี่ได้เปรียบฝรั่งก็ย้อนดังนี่แหละระวังดังโนกับดังแมบนะ <laughs> เอา จุดประสาทก็อยู่นั่นแหละมองปลายดังแหละ ประสาทอันความเจ็บปวดเอาเตะซ้ายนะเห็นบ่ เอาลองเบิ่งเอาจ้วงด้วยมัดซ้ายอีกครั้งหนึ่งเอาฮุกขวาโอ้ยเอาว่ายังไงเอาแทงเขาหรือยังนะ วื้อออกมานะครับเนาะ เอา เนี่ยมัดฮุกขวาเนี่ยโอ้ยเตะขาเนี่ย สิธรรมดาที่เอา เริ่มแย้งแล้วเอา เตะเขายอดแสนไกลนะเตะไปเตะมาเนี่ยเจ็บเอาว่ายังไงเอาโดนแล้วเอาเขาลำโต บนสีดังป้องล่างอยู่สิเอานั่นเขาข้างกระไตโอ้ยโอ้ยเอาโดนตีเขาขังดังนะครับเนาะโอ้ยดังโน่โน่เป็นตะเก็บแท้เอานั่นเห็นป่ะฮุกหัวแต่หูเตะขาเอาแล่นนี้ละโอ้ยเอาโดนอีกชุดหนึ่งเอาโดนฮุกโอ้ ยเอาผ้าเขาปิวไว้เอารถที่นี่เฮ้ย เอาปรากฏว่านะครับเนาะเอาผ้าขาวปิวไหวเลยเมื่อกี้นะ เอาพี่เลี้ยงเงิน โยนผ้า นั่นเห็นบ่คอยเก่งบ่พนะยอดแสนไกลว่าเนี่ย เอา นะ จะธรรมดาที่ไหนแล้ววันทอง ควรนะเอาเปิดตัวนะครับนะหลังจากที่ผ่าตัดหัวเข่ามาเนี่ย ว้าวคอยทึกตีค้างด่างนะ <laughs> เอา ล่องมึงเสร็จแล้วคนหนองบัวลำพูนี่มักตีค้างดังฝรั่งนี่ เฮ้ยฝรั่งไปได้เมียแถวหนองบัวลำพูนี่ทีมันผู้ใดโซลอเนี่ยเขาก็ใส่ขังดังเลยนะ สิธรรมดา <laughs> เอามีบ่ละภาพชา อันนี้ก็คือคุณเปรมบุษราคำวงนะ ลูกชายเสียบรรจงพวดนะเห็นบ่เสียยอดแสนไก่นะ ไว้ใส่ไปใส่มาใส่บ่มีไผกล้าหาเลี้ยงนะเอาเบิ้งนี่ค้างดังนะเห็นบ่ <laughs> ดังชั่วหลุดว่างั้นเอาครั้งที่สองถึกใส่เอาอีกแล้วเอาค้างดัง <laughs> เอาครั้งที่สาม แห้งคักบัดนี้โอ้โหไปแล้วว้าวตีค้างดังกูพัน <laughs> กูบ่อยู่แล้วพะนะเอาแลนนี้เอานั่นเห็นไหม เนี่ย สองเนี่ยสามเนี่ยโอ้โหเอละแน่โอ้ย หรือจะทนไหวเอานี่แลนหนีแล้ว เอานั่น หนีบ่พ้นแล้วผู้ใดแลนหนีนี่ยอดแสนไก่มักไล่ตีดิ เพราะว่ายอดแสนไก่สร้างคนแลนหนีไหมเนาะเนี่ยหลายเที่ยละไล่ตีคนเอาเห็นบ่ เห็นบ่ค้างดังเน้นๆแหละ ก็ยังว่ามวยอีสานได้เปรียบฝรั่งย้อนค้างดัง เอา ผ่อนนะ ฝรั่งมาพอกับว้าวแคนอันตันนั่นแหละ เอาผลปรากฏว่านะครับเนาะเอายอดแสนไกลแฟร์เทคเนี่ยก็ชนะน็อกไปเพียงแค่ยกที่2นะ เอาก็ขอโทษขอโพยนะตามธรรมเนียมของมวยไทย แล้วก็มาดูการสัมภาษณ์ยอดแสนไกลนะครับเนาะ
听到
สำหรับต่อไปนี้นะครับก็จะได้สัมภาษณ์ยอดแสนไกลนะครับเชิญยอดแสนไกลครับ หลังจากที่ยอดแสนไกลนะครับได้ห่างหายไปจากเวทีคุนหลุนไฟเกือบ2 ปีเมื่อนี้เขาก็จะมาสัมภาษณ์ยอดแสนไกลนะครับเนาะขอถามว่าในการชิงแชมป์คุนหลุนไฟปีหน้ายอดแสนไกลสิมาบ่ครับสวัสดีครับช่วงนี้ยอดแสนไกลมีความพร้อมแน่นอน เขาถามว่าปีหน้าจะมาหรือเปล่า
สำหรับผมคิดว่าสิกลับมาชกรุ่น70 กิโลแน่นอนครับ
ยอดแสนไกลได้ตอบว่าเขาจะกลับมาชกรุ่น70 กิโลกรัมแน่นอนครับ ยอดแสนไกลรับปากว่าสิกลับมาชกรุ่น70 กิโลกรัมนะครับแน่นอนเลยครับในรายการคุนหลุนไฟนะครับในการกลับมาชกที่ประเทศจีนอีกครั้งหนึ่งยอดแสนไกลมีหยังสิกล่าวนะครับ
อันขอบคุณแฟนๆนะครับที่คอยติดตามและก็รอคอยผมมาเป็นปีขอบคุณแฟนๆชาวจีนทุกท่านครับ น่ารักมากเลยครับและก็ต้องขอขอบคุณโปรโมเตอร์คุนหลุนไฟนะครับที่ยังให้การต้อนรับ
และผมคิดว่าสิกลับมาชกอีกครั้งครับผม
อันเถาะ
ยอดแสนไกลได้กล่าวว่าขอขอบคุณชาวจีนทุกคนทุกท่านคนจีนน่ารักมากและก็ขอบคุณโปรโมเตอร์คุนหลุนไฟเขาสัญญาว่าจะกลับมาชกอีกครั้งหนึ่งแน่นอนครับวันเถาะ ท่านผู้ชมครับยอดแสนไกลก็ได้กล่าวว่าขอขอบคุณท่านผู้ชมชาวจีนทุกคนและก็สัญญาว่าสิกลับมาชกอีกครั้งหนึ่งในรายการคุนหลุนไฟขอขอบคุณยอดแสนไกลครับผม
เอาหลังจากที่ได้มีการสัมภาษณ์ยอดแสนไกลแฟเทคนะครับเพื่อน เห็นบ่ผู้สาวสื่อเสียนละ เสียพี่ยอดพนะผู้สาวว่า เอาสำหรับวันนี้ก็ต้องจบด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับเนาะ
ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับจากท้าวกาดำ